สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยเป็นฮอทดอกอันใหญ่ใหญ่นะคะ ที่เป็นสีทอง ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะสอนอย่างละเอียดเลย เข้า map TOMMY PLAY ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องๆกดตรงนี้นะคะ ที่เป็น chapter 3นะคะน้องๆ แล้วเราก็กดไปเลยชาเวลนี่เดี๋ยวพี่แป้งกดไม่ติดไงเพราะลืมกดนะคะกดไปก่อนอย่างงงกดเลย
Okay.
กดตรงนี้สิchapter 3ไปเลยจ้า กดไปเลย มันจะเป็นนะคะ map ใหม่ที่เข้ามา กระโดดตัวลอยลงมาเลย นี่โอ้โหเป็นสีทองอร่ามทั้ง map เลยจ้า นี่เลยนะคะ เป็นฮอทดอกอันนี้นะคะ ที่พี่แป้งจะสอนน้องๆว่า เฮ้ยทำยังไงอะมันไม่ยากนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังเด้อ ให้น้องๆนะคะ วิ่งมาตรงนี้เลยตามพี่แป้งมา วิ่งมาเลยจ้าตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า free floor วิ่งมาเลย โอเค แล้วเรานะคะจะทำการร่อนลงไปเลยจ้า วิธีการร่อนนะคะไม่ยากนะคะน้องๆน้องๆห้ามโดนสิ่งกีดขวางนะคะ นี่เราจะเข้ารูปกลมๆก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพลังของเราในการกด E นะคะน้องๆ หากน้องๆเนี่ยชนแบบพี่แป้งนะคะ หัวใจจะหายไปหนึ่งดวงให้ทำการเก็บหัวใจแบบนี้นะน้องๆ นี่เราจะได้หัวใจเพิ่มมาต่อชีวิตของเรานะคะ ห้ามโดนสิ่งกีดขวางเป็นอันขาดเด้อ ไม่งั้นนะ ถ้าหัวใจน้องๆหมด3ดวงน้องๆจะตายนะคะ จะต้องเริ่มต้นใหม่นะ นี่ดูดิพี่แป้งเหลือดวงเดียวว้ายตายแล้วว้ายเก็บหัวใจก่อนนี่แป้งจะบอกว่าการที่เราร่อนลงไปเนี่ยค่ะน้องๆ เราจะต้องร่อนไปถึง 100,000 ไมล์นะคะน้องๆ คือยาวมาก พี่แป้งก็เล่นไปประมาณ ถ้าร่อนไปครั้งหนึ่งใช้ประมาณ 3 นาทีนะคะน้องๆ บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็ทำการร่อนไปเลย หากน้องๆนะคะ ตายนะ มันจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ จะไม่ต่อไมล์ให้น้องๆนะคะ น้องๆจะต้องเริ่มศูนย์ใหม่เด้อ จริงๆจะบอกว่ามันจะง่ายก็ง่าย มันจะยากก็ยากค่ะน้องๆ น้องๆก็ลองดูนะว่าเนี่ยพี่แป้งก็ทำการร่อนตอนนี้นะคะ ไมล์อ่ะเขาจะเขียนบอกนะคะน้องๆ ด้านซ้ายมือนะคะ ว่าเราลงไปลึกเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้พี่แป้งลงมาแล้ว 37,000 นะไมล์นะคะพี่แป้งนะคะ เหลืออีกประมาณ 70,000 ไมล์นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เราก็ต่อไปเรื่อยๆเลยหลบสิ่งกีดขวาง ไม่รู้มันจะโผล่มาจากไหนเยอะแยะเดี๋ยวเฮ้ยไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ พี่แป้งก็ทำการได้อัพพลังมาเรียบร้อยนะจากไอ้เข้าวงกลมวงกลมเมื่อกี้นะคะ พี่แป้งก็จะกด E ไว้นะน้องๆ เราร่อนไปเท่าไหร่เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมดูหัวใจนะคะ ถ้าหัวใจลดลงต้องคอยเก็บหัวใจด้วยนะ พี่แป้งอะลองกด shift แล้วรู้สึกว่าถ้าเรากด shift มันจะไวขึ้น แต่พี่แป้งแนะนำ trick นะคะ แนะนำ trick นะ ว่าพยายามร่อนช้าๆอย่าไวนะคะ ไม่งั้นนะน้องๆ ถ้าน้องๆร่อนไวมันจะกะไม่ถูกแล้วมันจะชนสิ่งของนะคะให้น้องตายไวมากขึ้นนะคะ ค่อยๆไปแบบใจเย็นๆดีกว่า พี่แป้งพูดเลยว่าพี่แป้งไม่ได้เล่นครั้งเดียวผ่านนะคะน้องๆ พี่แป้งเล่นประมาณ 20 ครั้งจนกว่าจะผ่าน แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟังพี่แป้งพูด 20 ครั้งแล้วผมท้อมากเลยอะพี่ ทำไมพี่เล่นเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยคือพี่แป้งแบบไม่รู้ไงตอนแรกก็คิดว่าแบบ มันคงไม่เริ่มใหม่หรอกสุดท้ายมันเริ่มใหม่โอ้โหท้อใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อน้องๆพี่แป้งก็ต้องทำให้จบเราต้องได้ของจริงๆนะคะเพื่อจะมาสอนน้องๆน้องจะได้เข้าใจนะ นี่พี่แป้งก็ได้มาแล้วนะตอนนี้หัวใจครบ3ดวงนะน้องๆอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปนะแล้วก็วนไปเลยนี่พี่แป้งไม่ได้ตัดคลิปเลยเนี่ยยาวๆให้น้องๆดูเลยว่าอุปสรรคมันมีอะไรบ้างนะคะกว่าจะผ่านแต่ละด่านโอ้โหพี่แป้งนี่ชนน้ำพิซซ่าชนฮอทดอกโอ้ยจะตายอย่าลืมเก็บหัวใจเด้ออย่าให้หัวใจหมดเด็ดขาดโอ้ยชนอีกแล้วฮึบวิพี่แป้งหัวใจเหลือ2ดวงแล้วว่ะทุกคนตอนนี้ร่อนลงไปแล้วจ้าเราขอเก็บหัวใจก่อนเด้อเนี่ยมันชอบหลอกลวงเนี่ยอุ้ยเกือบชนพิซซ่าแล้วดูดิ มันชอบหลอกลวงหัวใจมันชอบอยู่ใกล้ของอะดูดิพี่แป้งก็ทำการเอานี้เลยยิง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 ใกล้ถึงแล้วอีก 20,000 ไมล์เท่านั้นใกล้แล้วอย่าเพิ่งชนไปจ้าไปเลยนี่ร่อนลงไปจ้าหัวใจอยู่ข้างหน้าของเราเราจะเก็บได้ไหม ฮึบอุ้ยโหเก็บปั๊บดูดิชนกับแท็กซี่นั่งแท็กซี่แกจะมาชนฉันไม่ได้นะฉันไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไปเลยจ้าวนไปเลยนี่เราก็ร่อนลงไปแบบคนสวยๆแนะนำให้ร่อนช้าๆนะคะน้องๆอย่าไปรีบร่อนให้มันไวเด้อมันจะชนนะเนี่ยชนแล้วเนี่ยเอา เก็บหัวใจก่อนจ้าเดี๋ยวตายเด้อ โอ้ยขอหัวใจหนึ่งดวงได้ไหมหัวใจเธอฉันขอนะ ร่อนลงไปจ้าใกล้ถึงแสนแล้ว นี่ร่อนลงไปเลย นี่ขอเก็บหัวใจอีกดวงหนึ่งตอนนี้พี่แป้งมีหัวใจ3ดวงนะคะอีกนิดเดียวอีก 3,000 เท่านั้นเราจะได้กลับบ้านเก่าเราแล้วเราจะได้ของแล้วจะว่ายากมันก็ยากไหมนิดนึงน้องๆแต่จะถามว่ามันง่ายไหมถ้าคนที่เล่นเก่งๆมันก็ไม่ยากนะคะลองดูนะมันก็พอดีพอดีค่ะลองทำดูพี่แป้งทำได้เลยน้องๆเราก็ร่อนลงไปตอนนี้เราถึงแสนแล้วว้ายโอ้ยหัวใจแล้วหนึ่งอันฮึบอะไรโผล่ไปอีก นี่นะคะพี่แป้งก็ได้มาแล้วนะคะเขาบอกเราลงไป170,000ไม้นะคะก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะคะน้องๆต้องเล่นให้ถึง100,000นะคะง่ายๆก็คือลงไปให้ลึกที่สุดนั่นเองนี่เมื่อกี้นะคะเขาก็ขึ้นว่าเฮ้ยพี่แป้งได้ของมาแล้วด้านล่างขวามือโอ้โหกว่าจะได้มาอุปสรรคมันเยอะมากจริงๆนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยใส่แล้วมันจะสวยแค่ไหนแล้วมันได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ว้าวเราได้มาแล้วนะคะฮอทดอกสีทองนะคะหรือ Golden Tommy นั่นเองของ rare นะอันเนี้ยบอกเลยว่ามันต้องมี นี่พี่แป้งจะใส่ให้น้องๆดูนะ นี่พี่แป้งก็หมุนตัวให้ดูเลยโชว์ความเท่ไงสีทองสีทองบอกเลยว่าเท่มากถึงแม้ว่ามันจะอันใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะโอเคน่ารักแม่เลยเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะวันนี้นะคะถ้ามีของอะไรมาเพิ่มอีกนะคะพี่แป้งจะรีบมาทำคลิปให้ดูเลยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย